สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแมวอีกแล้วนะคะ กลุ่มสาระภาษาอังกฤษปฐมวัยชั้นปีที่ 1 โรงเรียนแสนสุขศึกษา วันนี้ครูแมวจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมนะคะ ขยำกระดาษนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ มีกาวกับแปรงนะคะ กระดาษ5x5 นะคะ แล้วก็ขยำนะคะ เป็นก้อนกลมๆนะคะ ขยำใช้มือขยำเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ใส่กล่องไว้นะคะ ขยำไว้เยอะๆนะคะครูแมวใช้2สีนะคะ สีเขียวกับสีส้มนะคะ แล้วก็ ใบงานนะคะ ภาพส้มนะคะ ใบงานภาพส้ม นะคะ พร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ เมื่อพร้อมเรามาทำกันเลยนะคะ ทากาวก่อนนะคะ เอากระดาษที่ปั้นไว้นะคะ ติดไปเลยค่ะ ติดไปเรื่อยๆนะคะให้เต็มภาพเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทากาวตรงที่ยังไม่ได้นี่นะคะทากาวไปเรื่อยๆ ติดตรงก้านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สวยไหมคะ ค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าเด็กๆได้ประโยชน์อะไรจากการทำกิจกรรมในครั้งนี้ ค่ะ การขยำกระดาษ ช่วยฝึกในด้านการใช้ประสาทสัมผัส ฝึกการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาให้ทำงานได้คล่องแคล่วขึ้น และช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อมือมัดเล็กนะคะให้แข็งแรงขึ้น และที่สำคัญนะคะ กิจกรรมนี้ยังช่วยให้เด็กๆมีสมาธิด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอนะคะส่งมาให้คุณแมวดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ